ด้วยบรรยากาศการถวายความอาลัยในอีกมุมนะฮะผ่านบรรดานักแข่งรถครับ เป็นภาพจากมุมสูงนะฮะรถแข่ง 89 คันแปลอักษรเป็นเลข 9 ไทยนะครับ
ค่ะ
นี่คืองานรยสทรวมพลังแห่งความภักดีถวายความอาลัยต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโดยดร.สมพรสืบถวิลกุลนายกสมาคมราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือรยสทนะครับร่วมกับนักแข่งรถชื่อดังของเมืองไทยนำโดยอดีตรัฐมนตรีสนธยา
ค่ะ
คุณปื้ม
หืม
จำได้ไหมฮะ
จำได้
นี่แหละฮะเป็นนักแข่งรถนะฮะมีอีกหลายท่านผมเอ่ยชื่อได้ไหมทุกคนเลยแล้วกัน
ได้ค่ะ
พลตำรวจตรีจุติธรรมมโนวานิชนายธวัชสกลพรหมจมาศนายพอการจนพาสนายธีรพจน์วราชิตรวมถึงนักแสดงอีกหลายต่อหลายคนเป็นนักแข่งรถเหมือนกัน
ค่ะ
เป๊กสัญชัยนี่รู้จักกันดีนะฮะธัญญาธัญเรศเองตระกูลก็นำรถยนต์ส่วนตัวมาร่วมแปลอักษรในครั้งนี้ด้วยครับซึ่งดร.สมพรได้นำถวายสัตย์ปฏิญาณแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พร้อมทั้งยืนสงบนิ่งถวายความอาลัยเป็นเวลา
อ๋อ
89 วินาทีนะครับจากนั้นร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีดังกึกก้องทั่วบริเวณทะเลสาบเมืองทองธานีมีเสียงของนายกสมาคมรยสทครับเชิญครับ
ค่ะ
นะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็เป็นการรวมตัวกันครั้งยิ่งใหญ่ของชาวกีฬายานยนต์นะครับเริ่มตั้งแต่นักแข่งเองนะครับทีมแข่งรถรวมไปถึงสมาคมแข่งรถต่างๆนะครับซึ่งราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สมาคมกีฬานั้นก็ได้รับความร่วมมือจากทุกๆหน่วยงานทุกๆองค์กรนะครับนำรถแข่งเข้ามาร่วมกันแปลอักษรเป็นรูปเลข9ไทยนะครับเพื่อเป็นการน้อมถวายความอาลัยและความรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับซึ่งเป็นที่รักของประชาชนคนไทยทั้งปวงนะครับเพราะว่าตลอดระยะเวลา 70 ปีที่พระองค์ท่านทรงครองราชย์ได้ทรงทำนุบำรุงประเทศชาติและประชาชนของพระองค์ท่านเป็นอย่างดีพวกเราในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของประชากรชาวไทยและก็เป็นองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันกีฬามอเตอร์สปอร์ตหรือกีฬายานยนต์นั้นนะครับก็รวมตัวกันนะครับแสดงความกตัญญูระลึกถึงพระองค์ท่านนะครับแล้วก็พระองค์ท่านเองก็เป็นหนึ่งในคนที่เป็น ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับทีมแข่งนักแข่งต่างๆนะครับเราจะร่วมกันทำความดีเพื่อถวายแด่พระองค์ท่านครับ